กันเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นมะกอกสาวเดือนแช่ตู้ไว้เนาะ ใส่ไปเลย ข้าวคั่ว ปรุงรสปรุงเครื่องให้อร่อยแล้ว ใส่ลงไปตำไปด้วย ลงไปโรยหน้า หอมๆ ไปเลย อุ้ย มาแซ่บแต่พี่น้อง หิวข้าวได้บัดนี้ข่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาตำกุ้ง ตำแจ่วกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดกุ้งเนาะ ความสะอาดกุ้ง เอาหัวไว้ค่ะ สาวเดือนจะเอาหัวมันน่ะ ไปไว้ทำเมนูอื่นเนาะ สาวเดือนก็จะเอาหัวออก แล้วก็เอานี้ออกบอกค่ะ หัวมันน่ะ สามารถทำเอาไปต้มยำทำแกงได้หมดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เอาหลังมันออกแบบเนี้ยค่ะ สาวเดือนจะเหลือไว้อย่างนี้เนาะ มันค่ะ มันมีมันกุ้งอยู่ เสียดายมัน นี่ค่ะ บ่ มันจะมีมันกุ้งเนี่ย เราก็เอาออกทั้งมันมันนะ เอาไว้จะไปทำต้มยำนะพี่น้องนะ น้ำข้นอย่างเงี้ย เนี่ย ล้างทำความสะอาด ได้ก็สองสามน้ำเลยพี่น้อง ล้างด้วยอันนี้ค่ะ เบกกิ้งโซดา หรือน้ำส้มสายชูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หัวมันเอาออก โอ้ มันหลายมากเลยรอบนี้ <laughs> เสียดายเนาะ จะไปทำเมนูต้มยำ ไปทำข้าวผัดก็อร่อยนะคะ หัวกุ้งนะ แกะทำความสะอาดแบบนี้ เป็นกุ้งสดนะ กุ้งสดนะคะเนี่ย สาวเดือนได้มาประมาณ น่าจะครึ่งโลเนี่ย มาค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนจะพามาดูวิธีการตำกุ้ง ใส่พริกสดกับพริกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เผ็ดตามใจชอบเลยนะคะ ตำพริกให้หยาบๆ ไปเลย ระวังกระเด็นเข้าลูกกระตาเด้อจ้ะเด้อ ตำบักพริกนั่นนะ อ้าว ทำไมไม่ใส่กันกระแทกล่ะสาวเดือน <laughs> ข่อยก็ลืมนะ กันกระแทก อ่ะ กันกระแทก อ่ะ กันกระแทกหัวแตกหัวล้านไป <laughs> ใส่กันกระแทกไปจ้า ตำให้มันหยาบๆ ไปเลยพี่น้องค่ะ วันนี้จะตำกุ้งสองใจ สองใจมีกุ้งอันนี้ค่ะ กุ้งลวก แล้วก็กุ้งสดนะ สูตรขั้นตอนวิธีตำกุ้งสาวเดือน มา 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 สิพาตำแซ่บ ตำใส่ผักแพวหอมเลยจ้ะเด้อ มีผักแพวหอมๆ มาจากร้านไทย พอตำเสร็จเราจะใส่บักกอกด้วยนะคะ มีบักกอก มีบักกอกความ เฮาปรุงเครื่องปรุงรสกันเด้อจ้ะเด้อ นี่เป็นมะกอกสาวเดือนแช่ตู้ไว้เนาะ ใส่ไปเลย สองหน่วย <laughs> ใส่ไปเลย ใส่มะนาวด้วยนะ ใส่น้ำปลาชูรส เหมือนอันนั้นนะจ๊ะ แจ่ว เฮ็ดแจ่วนะจ๊ะ ชูรส ข้าวคั่วด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวก็ใส่ทีหลังบอก ตำอันนี้ก่อน ตำอันนี้ก่อนแล้วใส่ข้าวคั่วทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยจ้ะ ปลาร้าส่วนหนึ่งก่อนเนาะ เข้ม ขาดบ่ได้ดอกข่อยปลาร้าปลาแดก ปากเจ็บปานใดก็กิน แล้วเฮาก็เอากุ้งลงไปตำเลยพี่น้องจ๋า เฮาก็ใส่ข้าวคั่ว ปรุงรสปรุงเครื่องให้อร่อยแล้ว ใส่ลงไปตำไปด้วย ตำกุ้งสองใจ ตำแจ่วกุ้งใส่มะกอก ใส่ข้าวคั่ว ใส่หอม หอมแดง ใส่หอมที่เฮามีล่ะจ้ะ ผัก ใส่ลงไปโลด ตำ ขออนุญาตตำคน กุ้งก็สิเละโพด หอมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ใครจะเอาสูตรสาวเดือนไม่ทำอะไรแต่เด้อนี่ ตำกุ้งสองใจ เอาชิมปรุงรสแล้วแล้วก็อร่อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ยังหลายค่ะตำกุ้ง สาวเดือนก็จะใส่ ตำแจ่วกุ้งค่ะ ใส่ผักแพรวลงไปโรยหน้า หอมๆ ไปเลย อุ้ย มาแซ่บแท้พี่น้อง หิวข้าวได้บัดนี้ข่อย ว่าสิตำแต่กุ้งสุกก็ได้ ว่าสิตำแต่กุ้งดิบก็ได้ค่ะพี่น้อง เอาสูตรเดียวกันเลยค่ะ แซ่บๆ ไปจ้ะ แซ่บๆ นำข่อย